กับผมนายแพทย์ปองพลวรปานิชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย อสมน้อยศรีนวลเป็นอสมของจังหวัดสุโขทัยมายาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี โดยมีผลงานเด่นก็คือคุ้มบ้านร่วมใจสร้างพื้นที่ปลอดภัยไร้สามปลอด ปลอดที่หนึ่งคือปลอดยาเสพติด ปลอดที่สองคือปลอดบุหรี่ ปลอดที่สามคือเหล้า ทั้งยาเสพติดบุหรี่เหล้าถือว่าเป็นพิษภัยที่สำคัญของประเทศชาติ ซึ่งการที่อสมน้อยศรีนวลได้ทำนวัตกรรมนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ โดยได้ขยายผลไปทั้ง สิบเอ็ด คุ้มครอบคลุมทุกหมู่บ้านในพื้นที่ และยังต่อยอดมาจากทีม นางฟ้าซึ่งเคยได้รับอสมดีเด่นระดับชาติมาเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา ผมจึงขอสนับสนุนอสมน้อยศรีนวลเป็นอสมดีเด่นระดับชาติสาขายาเสพติดต่อไปครับ
สวัสดีครับผมสุพัฒน์ศรีสวัสดิ์นะครับในอำเภอกงไกรลาศจากที่มีการ ส่งท่านอสมคือนายน้อยศรีนวลเนี่ยนะครับอสมดีเด่นนะครับที่รับรางวัลระดับชาตินะสาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนและถามว่ายังไงถึงแก้ไขปัญหายาเสพติดได้เป็นผลสำเร็จนะครับก็โดยกิจกรรมแรกเขาจะมีการประกวดคุ้มบ้าน ที่สองก็คือเรื่องของการประชาคมการรีเอ็กซเรย์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่แล้วในการบริหารจัดการของนายน้อยศรีนวลเนี่ยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยนะครับยี่สิบห้าคนณขณะนี้ก็เอาไปบำบัดรักษาแต่แล้วการดูแลเนี่ยณขณะนี้ถือว่ายี่สิบสามคนเนี่ยนะครับสามารถเป็นตัวอย่างแล้วก็กลับไปคืนคนดีสู่สังคมเนี่ยนะครับ นายน้อยศรีนวลเนี่ยสมควรที่รับการยกย่องให้เป็นอสมดีเด่นระดับชาตินะครับสาขาในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนและเป็นต้นแบบของอสมในทั่วไปของระดับประเทศได้ครับ
ผมสรวุฒิ เอ็มนุ้ย สาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ มีนโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติด คือ ลดผลกระทบจากการใช้ยาและสารเสพติด โดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดความยั่งยืน อสมน้อยศรีนวลได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ ใช้คุ้มเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องสามปลอด ปลอดบุหรี่ ปลอดยาเสพติด ปลอดเหล้าครับ
แรงบันดาลใจในการทำงาน ผมเคยร่วมงานกับทีมนางฟ้าท่าฉนวน ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่ที่สองจนได้ผลสำเร็จ ผมจึงนำแนวคิดของทีมนางฟ้าท่าฉนวน มาปรับใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่ที่เก้าบ้านคลองยาง ซึ่งหมู่เก้าบ้านคลองยางของกระผมอยู่ในกึ่งกลางระหว่างหมู่สองบ้านหนองบัวตำบลท่าฉนวน และหมู่ห้าบ้านหนองกระจอบตำบลหนองตูมซึ่งหมู่เก้าของผมเป็นทางผ่านให้กับทั้งสองหมู่บ้านนี้ในการแพร่ระบาดยาเสพติดผมจึงนำแนวคิดของทีมนางฟ้าท่าฉนวนมาปรับใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่ที่เก้าโดยจัดทำคุ้มบ้านร่วมใจสร้างพื้นที่ปลอดภัยไร้สามปลอดปลอดที่หนึ่งมอบธงครัวเรือนปลอดยาเสพติดปลอดที่สองบ้านนี้ปลอดบุหรี่ปลอดที่สามบ้านนี้ปลอดเหล้า ครับวันนี้ผม ทีมงานอสมหมู่เก้านำปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดมาปรึกษากับทีมครับ
สถานการณ์ในการแพร่ระบาดของยาเสพติดของหมู่ที่เก้าบ้านคลองยางเนี่ย มีการแพร่ระบาดในระดับไหน
ตอนนี้อยู่ในระดับปานกลาง ซึ่งพบผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นบางส่วนจึงนำปัญหา เพื่อทำการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดไว้ก่อนครับ
ในจุดแข็งและจุดอ่อนของหมู่เก้าเนี่ยบ้านคลองยางเนี่ยมีอะไรที่จะต้องเป็นจุดเด่นที่จะแก้ไขตรงนี้
มีทีมงานคุ้มบ้านเข้มแข็งและคุ้มบ้านเข้มแข็งครับ
พี่ก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าหมู่เก้าบ้านคลองยางเนี่ยเขามีฐานข้อมูลที่ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลด้านประชากรครอบคลุมทุกกลุ่มวัย มีฐานข้อมูลด้านสุขภาพ มีฐานข้อมูลด้านอาชีพ แล้วก็ รายได้ที่ดีที่ดีอยู่แล้ว
ครับผมเองก็เห็นกับทางท่านอสมน้อยเนาะที่จริงแล้วท่านอยู่กับทีมนางฟ้ามานานท่านมีแนวคิดเอาจากประสบการณ์ของทีมนางฟ้าที่ประสบความสำเร็จหนึ่งในทีมของอสมที่เป็นนางฟ้าเอาไปทำโดยเป็นระบบคุ้มของหมู่บ้านของยางครับ
ครับในส่วนของสถานีตำรวจภูธร ท่าฉนวนนะครับก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนแนวทางของอสมน้อยนะครับที่จะมีโครงการนี้นะครับก็ทางสถานีตำรวจภูธรท่าฉนวนก็จะนะครับสนับสนุนในเรื่องของครูแดนะครับให้ให้หมู่บ้านนะครับลงไปให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กแล้วก็จะจัดสายตรวจนะครับลงไปนะครับตรวจนะครับเฝ้าระวังนะครับไม่ให้มีการแพร่กระจาย ป้องกันนะครับบุคคลภายนอกเข้ามาซื้อมาขายภายในหมู่บ้านนะครับให้โครงการประสบความสำเร็จครับ
ขอกราบสวัสดี กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่เก้าทุกท่าน วันนี้นะครับที่ผมและทีมงาน ได้นัดประชุมประชาคมบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่เก้าทุกหลังคาเรือน เรามีเหตุการณ์ในพื้นที่ ไม่ปกติตอนนี้ซึ่งการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนเราเริ่มจะมีการ แพร่ระบาด เข้ามาเป็นบางส่วน เราจะหาแนวทางการควบคุมในรูปแบบไหน คณะกรรมการหรือสมาชิกทุกหลังคาเรือนมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการทำงาน มีท่านใดมีข้อเสนอแนะก็ขอเรียนเชิญ
ผมขอเสนอไม่ให้กู้ยืมเงินกองทุนในหมู่บ้านครับ
และมีคณะกรรมการท่านใดเสนอแนะอีก
ดิฉันขอเสนอค่ะ ไม่ให้ยืมโต๊ะเต็นท์เก้าอี้ถ้วยจานในหมู่บ้านทั้งหมดค่ะ
มีใครอีกไหมครับ
ดิฉันขอเสนอค่ะสำหรับครอบครัวใดที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดขอให้ถูกตัดสิทธิ์จากการรับรองเอกสารใดๆจากทางราชการค่ะ
สรุป ใครเห็นด้วย ยกมือ ผลสรุปในการเตรียม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่ที่เก้าบ้านคลองยางที่เราได้ประชุมประชาคม ในวันนี้นะครับวันต่อไปเราก็จะได้ลงพื้นที่มีท่านใดมีข้อสงสัยและเสนอแนะในการประชาคมวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ ถ้าไม่มีนะครับกระผมในนามตัวแทนอสมน้อยและทีมงานของอสมหมู่เก้าพร้อมผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก็ขอปิดประชุมครับขอสวัสดี ครับการทำงานการดูแลยาเสพติดด้วยระบบคุ้มบ้านซึ่งวันนี้เราประชุมย่อยของสมาชิกคุ้มที่สิบ การทำงานของสมาชิก ของทีมงานคุ้มบ้านเข้มแข็งเราจะมี คู่มือนะครับคู่มือการทำงานในแต่ละคุ้มบ้าน อันนี้ในคู่มือนะครับจะมีรายชื่อสมาชิกครัวเรือนของแต่ละคุ้มบ้านของแต่ละครัวเรือนอยู่ในคู่มือการทำงานหลังจากเราได้คู่มือเราจึงมาทำเป็นแผนที่ลายคุ้มบ้านของแต่ละคุ้มบ้านจะมีแผนที่ให้กับทีมทำงานคุ้มบ้านเข้มแข็งจดข้อมูลต่างๆขึ้นครัวเรือนไหน ถาม ว่าครัวเรือนนี้มีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม ตัวอย่างคุ้มที่สิบนี้เราก็ มีคู่มือทำงานให้กับทีมทำงานคุ้มบ้านเข้มแข็งนะครับของทีมทำงานคุ้มบ้านเข้มแข็งหมู่ที่เก้าบ้านคลองยางทุกคนครับ เป็นไงกันบ้างแล้วพวกเราไปทำงานนะเจอปัญหาอะไรกันบ้างแล้ว
มีไปลงบ้านในนามทับยางในนามทับยางก็สูบบุหรี่แล้วก็พบภรรยาของนายนำทับยางนะ เป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็มีหลานในน้ำคนหนึ่งเด็กศูนย์ถึงห้าปี
เจอคนแก่คนนึงไอ้หลานเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไอ้บ้านนางเสนอมีอวมแล้วอสมจะว่ายังไงกัน
ก็อันนี้พวกเราก็ช่วยๆกันเนาะดูแลคนในชุมชนเรา แต่ละแวกแต่ละคุ้มก็ให้ช่วยกันสอดส่องดูแลพิษภัยของยาเสพติดให้กับแต่ละคุ้มบ้านให้เข้าใจกันเนาะพวกเราเนาะช่วยกันเพื่อลูกหลานคนในหมู่บ้านเราเนาะ
ผมนายจักริดใจทิม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวจิตพินิจประชาสรรค์ เรื่องยาเสพติดในโรงเรียน เราได้รับความร่วมมือจากอสมน้อยนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาด้วยนะครับได้มาให้ความรู้กับเด็กๆนักเรียนของเราอสมก็จะมาทุกวันจันทร์ นะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ในส่วนของสถานีตำรวจนะครับก็ได้ส่ง นะครับครูแดนะครับซึ่งเป็นตำรวจที่มีความรู้เกี่ยวกับ ยาเสพติด มาให้ความรู้กับนักเรียนนะครับในวันพุธ ได้นำเอกสารต่างๆที่ ได้นักเรียนที่จะได้เรียนรู้ แล้วนำเอาไปใช้และปฏิบัติและจะได้เห็นถึงโทษของยาเสพติดที่เกิดขึ้นกับตัวของนักเรียนในส่วนของโรงเรียนบ้านหนองบัวจิตพินิจประชาสรรค์ซึ่งมีท่านกำนันนลินทร์จิตพินิจเป็นประธานสถานศึกษาจะมาดูแลให้คุณให้โทษของยาเสพติดเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองบัวจิตพินิจประชาสรรค์ นะครับสุ่มตรวจแล้วของเรา เอ่อไม่มีนะครับนะตรวจแล้วไม่พบว่าเด็กนักเรียนของเราติดยาเสพติดนะครับทุกอย่าง
ฉันเป็นคนสุโขทัย ไกลจากกรุงเทพสี่ร้อยกิโล สุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โต แม้โอ้โหมีแต่ของดีๆ ฉันเป็นลูกพ่อขุนราม ชามสังคโลกนั้นก็พอมี พิพิธภัณฑ์ของเก่านานปี ประเพณีงานลอยกระทง เป่าเทียนเล่นไฟ
เป็นไงลุง เมื่อก่อนลุงเคยใช้ชีวิตมาในรูปแบบไหนครับ
ก็เคยติดยาเสพยามา
แล้วหลังจากลุงเลิกแล้วชีวิตลุงเป็นไงครับ สุขภาพร่างกายเป็นไงครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นที่เลิกได้ สุขภาพก็ดี ไม่มีโรคภัยอะไรเข้ามา ก็มาทำงานได้ปกติ ไปไหนมาไหนก็สังคมก็ไม่รังเกียจครับที่เลิกได้
ไม่เป็นไรนะลุงเนาะชีวิตที่เดินทางพิษมา ทีมงานยินดีและให้กำลังใจลุงนะครับ
ครับก็ผมก็ขอขอบคุณอสมน้อย และทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ที่ให้ผมเลิกได้วันนี้
สรุปผลงานปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำแนวคิดทีมนางฟ้าท่าฉนวนมาปรับใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยระบบคุ้มบ้านโดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยของงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพของตำบลท่าฉนวนจำนวน ห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามค้นหารักษาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่หมู่ที่เก้า โดยของงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพของตำบลท่าฉนวนอีก สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายผลต่อยอดไปหมู่บ้านหลายปอแดง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าฉนวน